Quick Charge นะฮะ ของการไฟฟ้านะ PE Volta นะ เราไม่เคยชาร์จเลยนะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ก็มาลองชาร์จนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นปั๊มบางจากนะครับผม PA Volta เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันนะ เดี๋ยวสมัครอยู่นะครับ เปิดนะครั้งแรกนะ ไม่เคยมาชาร์จเหมือนกันครับ PA Volta มีอะไรบ้างเนี่ย CSS CH Demo คืออะไรฮะต่างกันยังไง ไอ้บางจากค่าใหม่2 PA Volta QR code นะฮะแล้วก็ เลือกหัวชาร์จใช้งานบนแอป เหมือนเขามีมานานแล้วนะ อันนี้สอบถามข้อมูล อันนี้ใหญ่หน่อยนะ น่าจะชาร์จได้ดีกว่า หรือเปล่า หัวชาร์จ แหลม อันนี้ล่ะ อ๋อ หัวชาร์จ CSS ลองดูซิ CS นี่แหละ น่าจะแรง มันขึ้นว่าอะไรนะเนี่ย Welcome to Quick Start นะครับ Start แตะบัตรนะฮะ นี่ การ์ด อ๋อ มีการ์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ก็สมัครไว้แล้วฮะ เดี๋ยวลองสแกนดูนะฮะ ปึ๊บ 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 CSS นี่ตู้อะไร ตู้1ตู้2ดูไหม อ๋อ นั่น1 อันนี้ตู้2 50 กิโลวัตต์ 50 กิโลวัตต์ CSS 2 ปึ๊บ
ลินมาทางนี้ลินลินมันฝุ่นลิน
เริ่มชาร์จ ปึ๊บ อ๋อ ขึ้นถูกแล้ว ถูกต้องเลย กำลังนะ กำลัง กำลังเตรียมชาร์จนะครับ ปึ๊บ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  ต้องล็อกรถไหมกุญแจ ขึ้นแล้วนะครับผม เริ่มชาร์จแล้วนะครับ จาก 24% นะฮะ ตอนนี้ ในแอปขึ้นแล้วนะครับ 7.4 บาทต่อหน่วยนะครับ 7.4 บาทต่อหน่วยนะครับผม โอเค ราคาก็ แรงอยู่นะครับผม นิดหน่อย ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วครับ ไม่รู้ว่า 4 ทุ่มราคาจะเปลี่ยนไหม นี่เรามาลองชาร์จนะเทส เราก็จะ ทดลองชาร์จนะยังไม่ได้ ปิดรถเลยนะครับ ตอนนี้ ขึ้นมา 1% นะ อันนี้ ความเร็ว 15.2 กิโลวัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ปิดเลยนะครับผม เข้าห้องน้ำครับ สักนิดหน่อยนะ ปิดไฟแล้ว โอเคครับ ล็อกเลยฮะ ปึ๊บ ก็ชาร์จไปนะฮะ มี status ให้ดูด้วยนะฮะ ขึ้น พอเรา ดับรถก็ขึ้น ประจุคือ 16 กิโลวัตต์ฮะ แรงขึ้นนิดหน่อย โอเคครับ วันนี้ครับก็แวะชาร์จแวะใช้ดูนะ มีว่างตลอดเลยนะ <laughs> ตลอดทางเลยฮะที่เรามาครับ ก็ใครที่ขับ EV ก็ไม่ต้องกังวลมากครับ มีที่ชาร์จเกือบทุกปั๊มแล้วนะครับ นี่ครับ BYD Sealion 6 ของเรา ชาร์จ PEA นะครั้งแรกเลย มีตำรวจ สายตรวจนะฮะ แวะเข้ามาในปั๊ม ก็ประมาณนี้ครับ น้ำมันรถ น้ำมันก็เติมได้นะครับ แต่เรา สะดวกชาร์จนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ